คือรูปซ้ายคือเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้ขวามือที่เราทำการตกแต่งไป
ทักทายครับเพื่อนๆผมโป้ยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number Eight Snap Channel นะครับถ้าเพื่อนๆชอบถ่ายภาพชอบแต่งภาพนะครับที่สำคัญบ้ารถซิ่งชอบเสพสื่อเกี่ยวกับรถซิ่งนะครับแปลว่าเพื่อนๆเป็นคนคล้ายๆกับผมนี่แหละครับไหนๆเราก็คล้ายกันแล้วฝากติดตามกด Subscribe ไว้ให้สักนิดนึงนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยครับ
วันนี้มาชวนแต่งรูปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าการตกแต่งรูปนะครับ ตั้งแต่ Adobe Lightroom เนี่ย การปรับค่าต่างๆนะครับ ให้ภาพสวยงามนะครับ ไปจนถึงการเอาภาพไปใส่ Photoshop เพื่อทำการคุมโทน ปรับความคม ปรับขนาดให้พร้อมสำหรับโพสต์ Facebook เนี่ย รูปรูปหนึ่งผมต้องทำอะไรกับมันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูครับว่า 1 รูปเนี่ยผมต้องทำอะไรกับมันบ้างกว่าที่จะไปโพสต์บน Facebook ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งไปพร้อมๆกันนะครับ รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยบอกหมดไม่มีกั๊กแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้า Adobe Lightroom เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตกแต่งรูปนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าใช้เวลาในการทำเนี่ยนานไหม แล้วก็กว่าจะโพสได้รูปนึงเนี่ยผมแต่งอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะปรับ exposure ของภาพนะครับ ดูว่ามันมืดมันสว่างไปนะครับ ชอบโทนไหนก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าผมจะปรับตามความเหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วภาพนี้ผมต้องการให้มันดูแบบว่าคมๆดิบๆหน่อย ผมจะปรับ contrast ลบมาที่ 100 นะครับ แล้วก็จะปรับ Clarity ดันมาที่ 100 เช่นกันนะครับ แล้วก็มาปรับ Texture นะครับ ผมต้องการความคมความดิบของภาพนะครับ แล้วก็ต้องการให้ตัวรถในภาพเนี่ยโดดเด่นนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาปรับ Saturation นะครับ มาทางขวานะครับ ให้ตัวสีเนี่ยมันสดขึ้นมานะครับ และผมก็จะมาที่ตรง Sharpening นะครับ ผมจะดึงขึ้นมาประมาณ 55 นะครับ ตรง Noise Reduction นะครับ ผมจะปรับประมาณ 20 ครับ เสร็จแล้วผมต้องการให้รูปนี้เนี่ยมีขอบมืดนิดนึง ผมอยากให้มัน dark ๆนะครับ ก็จะมาที่ Effect นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ดึงมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ตรง Mid Point ผมจะปรับให้มันแคบลงมานะครับ เพราะผมต้องการให้มันเน้นเด่นเฉพาะตัวรถผมนะครับ แล้วก็ตรง Feather ผมจะปรับมาทางขวานะครับ เล็กน้อยนะครับ ในส่วนของไฮไลท์เนี่ยผมจะไม่ปรับนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย แล้วผมก็จะมาตรงอุณหภูมินะครับ ผมจะดันมาทางขวาแต่ง ผมว่าผมจะแต่งภาพนี้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็แตกต่างจากภาพเดิมๆไปเยอะแล้วครับ นี่ครับคือรูปซ้ายคือเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่ขวามือที่เราทำการตกแต่งไปนะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บ ผมก็จะทำการ Export ไฟล์นะครับ โดยที่มา Library นะครับ กด Export นะครับ เสร็จแล้วผมจะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ตรง Image Sizing นะครับ ผมจะกดคลิกตรงคำว่า Resize to Fit นะครับ แล้วก็ผมจะตั้งขนาดเองนะครับ เป็น 2048 คูณ 1365 นะครับ เพราะว่าขนาดนี้นะครับ คือขนาดที่เหมาะสมที่สุดในการนำไปโพสต์ขึ้นเพจ Facebook นะครับ ตรงนี้พอผมทำการ Export ไฟล์เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอาไฟล์เนี่ยมาโยนใส่ Adobe Photoshop ต่อนะครับ เพื่อทำการใส่ลายน้ำแล้วก็คุมโทนสไตล์ภาพของผมนะครับ เราก็ดึงมาเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ก่อนที่เราจะเอาลายน้ำมาใส่นะครับ ผมจะทำการปรับรูปนี้ให้คมอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเผื่อโดนลดค่าความคมนะครับ ภาพก็ยังคมอยู่นะครับ ผมจะมาที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็มาที่ Sharpen นะครับ แล้วก็มาที่ Smart Sharpen นะครับ ตรงนี้ผมจะปรับขึ้นมานะครับ ถ้าปรับเยอะเนี่ยก็จะคมเยอะเห็นไหมครับ ผมจะปรับขึ้นมาที่ประมาณ 100% นะครับ แล้วก็ตรง Radius เนี่ยถ้าปรับเยอะมันจะภาพมันจะมั่วนะครับ เราจะดึงเยอะไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะไปประมาณที่ 2.0 แล้วกันครับ แล้วก็ Reduce Noise เราจะปล่อยไว้ที่ 10% ของเดิมเขานะครับ แล้วผมก็จะกดโอเคลงไปเลยครับ พอได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำการคุมโทนภาพสไตล์ผมนะครับ ซึ่งผมจะมาที่ Image นะครับ Adjustment แล้วก็ Exposure นะครับ ผมจะปรับ Gamma Correction มาทางขวานะครับ ให้ภาพมืดลงอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับ Offset มาทางขวาเล็กน้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับในการทำรูปหนึ่งรูปนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการดึงลายน้ำของผมลายเซ็นของผมนั่นเองครับ มาใส่ภาพ ปรับขนาดให้พอดีนะครับ แล้วก็จับมาวางไว้ที่มุมขวาของภาพครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการแต่งรูปหนึ่งรูปนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ในการทำรูปหนึ่งรูปไม่ได้ว่าแบบได้กด preset นะครับ ทุกรูปเนี่ยผมจะทำการแต่งเองตามความเหมาะสมของรูปนะครับ อย่างรูปนี้ก็แต่งเองทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบนะครับ ยันเซฟไฟล์ ทีนี้ผมก็สามารถที่จะเซฟไฟล์ของเราไปโพสต์ลง Facebook หรือว่าสื่อโซเชียลได้แล้วนะครับก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เป็น guideline นะครับ เผื่อเพื่อนๆหาแนวทางในการแต่งภาพก็สามารถดูวิธีการแต่งของผมแล้วก็ทำตามได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ช่องให้สักนิดนึงนะครับ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆมาลงแล้วจะได้เจอกันสำหรับวันนี้ผมโป้ย Number 8 Snap ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย